นัทเป็นเด็กนักเรียนในเมืองที่ย้ายมาอยู่บ้านนอก เขาเป็นคนอารมณ์ดีและร่าเริงแจ่มใส
นักเรียนสำหรับวันนี้นะครับ เรามีเพื่อนใหม่ที่ย้ายมาจากต่างโรงเรียนนะครับ ซึ่งวันนี้เดี๋ยวจะให้เพื่อนนะครับ ได้แนะนำตัวให้กับพวกเราได้รู้จักเลยครับเชิญครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อนัทนะครับ ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ
เฮ้ย ลูกคุณหนูย้ายมาแต่ในเมือง เฮาไปไถเงินมันมาซื้อขนมกินดีบ่วะ
ดีดีดี
เฮ้ยเหนือ โตเว้านำหมู่เขาดีๆแล้ววะหมอนี่
บ่ต้องเว้า
นักเรียนทั้งหมดตรง เอาโอเคครับสำหรับคาบนี้ก็เอาเพียงเท่านี้นะครับ สำหรับเสาร์อาทิตย์นี้ครูจะมอบหมายการบ้านให้กับนักเรียนทุกคนนะครับ ได้ไปค้นหาอาหารพื้นบ้าน แล้วมานำเสนอในคาบต่อไปเข้าใจไหมครับ
เฮ้ยนัทพรุ่งนี้เราไปหาเมนูที่ครูบอกกันไหม
แล้วเราจะเอาอะไรกันดี
อยากรู้เหรอ พรุ่งนี้เจอกันเลย
ไปไปมาขึ้นรถ มาเร็ว ไปพากันพร้อมเมื่อเราบอนี่
ไปพร้อมกันเลย
นี่ไป เออลงลงลง ไปไป
เอ้าแล้วเรามาทำอะไรกันที่นี่
วันนี้เราจะพาไปเอาฟืน
เอ้าเรามาเก็บฟืนกันทำไม มันเกี่ยวอะไรกับงานที่ครูสั่ง
เดี๋ยวก็รู้นัท ไป
เอ้าแล้วเราเก็บฟืนไปทำไม
เอาเอาลงมานี่ ถึง location เลยนี่ ไป ไป นั่ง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 โต๊ะ เออ
เอ้าแล้วฟืนที่เราเอามาล่ะ
อยากรู้เหรอ นายมองไปนั่นดิ เรานำฟืนมาเป็นเชื้อเพลิง เพื่อทำข้าวปุ้นซาว นัทอยากชิมไหม เดี๋ยวเราให้เว็บไปทำมาให้
เฮ้ย เราหิวพอดีเลย
ของนาย ปกติของนายรับมีเครื่องเคียง ผักมา
นี่เหรอข้าวปุ้นซาว
นี่แหละคือข้าวปุ้นซาวข้าวปุ้นซาวคือการใช้มือกิน
คิดออกแล้วว่าจะเอาเมนูอะไร เอาเมนูนี้แหละ วันนี้เราได้ข้าวปุ้นมาจากเพื่อน เราหาข้อมูลไปนำเสนอครูดีกว่า
นักเรียนครับสำหรับคาบนี้ครูจะให้นักเรียนมานำเสนอทีละกลุ่มนะครับ ตามที่ครูได้มอบหมายงานให้กับนักเรียนไปค้นหาอาหารพื้นบ้านในคาบที่แล้ว ถ้าพร้อมแล้วก็เชิญครับ
ครับเรียนคุณครูประจำวิชาที่เคารพและสวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับ พวกเรามาจากกลุ่มห้านะครับหัวข้อเรื่องที่ได้นะครับ จะเป็นข้าวปุ้นซาวครับผมเป็นอาหารพื้นบ้าน
ครับข้าวปุ้นซาวนะครับซาวคืออะไรทำไมต้องซาวซาวเป็นภาษาถิ่นทางภาคอีสานมีความหลากหลายแต่ละพื้นที่แต่ข้าวปุ้นซาวคือการหยิบจับอาหารขึ้นมารับประทานครับ
พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ เฮ้ยหิวจังเลยวะเรากินอะไรดีวะ
เราไปกินข้าวปุ้นซาวกันอีกดีไหม
สงสัยน่าจะติดใจข้าวปุ้นซาวแล้ววะงั้นเราไปกินกันเลย